สงกรานต์เจ้าเรามาเด็ดใจเราเราโอ้ยเราเรา
ซ้อมนานไหม
ซ้อมนานไหม สองวันที่แล้วเลือกเพลงเมื่อวานฟังเพลงแล้วก็ซ้อมแล้วก็วันนี้โชว์เลย
เพราะปกติเราก็ชอบเพลงนี้
เคยฟังแล้วก็เคยร้องมารอบนึงแต่ว่ายังไม่ได้เคยร้องแบบ เยอะขนาดนี้
เต้นมันยากไหมคะ
เต้นตอนที่เรื่องใจ ไม่ยากเลยค่ะไม่รู้ว่าทำไมไม่ได้ซ้อมแต่ว่าไม่ยากแต่ว่าเราซ้อมเนี่ยไอ้ร้องเพลงเนี่ยมันยากอย่างนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน บอสบอกว่าเต้นเน้นเต้นดีกว่าเต้นเต้นเต้นก็ได้ enjoy สนุกสนุก
แฟนกรี๊ดแตกมาก แฟนกรี๊ด
จริงๆหนูขอว่าเออหนูไม่ร้องลูกทุ่งได้ไหมแต่ว่าบอสบอกว่าเอาหน่อยแบบสักนิดนึงโชว์ความความเป็นไทยความลูกทุ่งลูกทุ่งอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเพลงนี้ง่ายที่สุดสำหรับหนูแล้วก็ทุกคนน่าจะคุ้นหูกันมาบ้างแล้วก็เลยเอาเป็นเพลงนี้
แล้วเมื่อกี้พอเราร้องเสร็จแล้วเราถามบอสไหมครับว่าให้กี่คะแนนให้บอสดูกี่คะแนน
ยังไม่ได้ถามเลย ยังไม่ได้ถามเลยแต่คิดว่าแกน่าจะชอบ enjoy ว่าแอบเหลือบตามองก็เห็นตบมือเห็นหัวเราะ ภูมิใจแหละลูก
ถ่ายคลิปอยู่เขาถ่ายคลิปอยู่
บอสหนูเก่งไหมอ่ะ
ใกล้มาใช่ยังครับ
อีกนิดนึง พรุ่งนี้เออเลยค่ะบอสเราบอกว่าเดี๋ยวพี่จะพาไปเรียนร้องเพลงนะ
ไหนบอกว่าเรียนแล้ว
เราก็เรียนมาตลอด
เรียนมาแล้วแล้วก็บอกว่า
มีคอร์สเหรอ
หนูเพิ่งลงคอร์สไปสิบคอร์สสามหมื่นห้าแล้วก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอคอร์สนี้ก่อนแล้วก็เราค่อยเป็นคอร์สต่อไปก็ร้องไปเรื่อยๆเรียนไปเรื่อยจนกว่ามันจะดีนี่แหละค่ะ
ไปแล้วกี่คอร์ส
ไม่ถึงสิบ
อ๋อ
ไม่ถึงสิบคอร์สเพราะว่า
แต่เราเป็นแสนแล้วนะ
เหนื่อยเลยเป็นแสนรวมการแสดงด้วยค่ะช่วงที่มีคอนเสิร์ตจะเป็นช่วงที่ได้ทางกองเนี่ยพาไปร้องเพลงแต่ว่าช่วงที่ไม่มีคอนเสิร์ตคือเราก็หาทำเอาเอง
จริงๆชาลอตกังวลไปด้วยความคาดหวังของบอสเขาอยากให้เราเป็นนักร้อง
หนูเริ่มไม่กังวลเพราะรู้สึกว่าเอ้ยพอเราเริ่มเรียนเนี่ยพัฒนาการของเรามันดีขึ้น แล้วก็ทางครูสอนร้องเพลงเองก็บอกว่ามันมีปรับแค่ไม่กี่อย่าง ไม่กี่อย่างจริงๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาเรียนมาฝึกก็เดี๋ยวก็จะดีขึ้นเอง
คิดว่ามันจะแบบว่ามีซิงเกิลเป็นเพลงที่แบบว่าเป็นแต่งเพื่อเราเราก็เป็นแบบ cover
เพื่อเราเลยเหรอ
คือ by ชาลอตไง
เป็นนักร้องจริง
เป็นแนวเราเลยอย่างเงี้ย
ตอนนี้ยังไม่เห็นภาพเลยยังไม่เห็นภาพเลยอ่ะแต่ว่าหนูเคยเคยแต่งเพลงเองก็เคย แต่ว่าแค่ยังไม่ได้มีเอ่อเขาเรียกว่ามีทีมเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำอะไรคะเพลง
หนูชอบแต่งเพลงเศร้า เศร้า
ประสบการณ์ตัวเองใช่ไหม
มีส่วนบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าคือชอบฟังเพลงแต่ว่าไม่ได้ชอบร้องเพลงเป็นดีว่าร้องคาราโอเกะที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยได้
เราได้เอาเพลงที่เราแต่งไปแนะนำให้ บอสขาเพลงหนูแต่งอะไร
เอาไปขายยังไปขายให้บอสยัง
ๆเผื่อได้นะแรกในชีวิต
จริงเหรอ
แล้วเป็นเพลงที่เพลงแต่งสุดยอด
ต้องต้องรอดูขอขอให้เสียงเราแบบแข็งแรงมากกว่านี้แล้วก็รู้สึกว่าไม่ให้ตัวเองมีความแกว่งเวลาร้องเพลง ให้มัน smooth ให้มันมั่นคงแล้วเราเดี๋ยวค่อยไปคุยกับหมอ
พอเราเรียนมาเกือบสิบคอร์สเนี่ยเรามีความมั่นใจในเสียงเราในการที่เป็นคอร์สที่ได้ของเรา
มั่นใจมากขึ้นทุกครั้งที่ขึ้นเวทีเพราะรู้สึกว่าเวลาเราดู feedback เราก็จะเปรียบเทียบกับรอบก่อนๆว่ามันเป็นยังไงบ้าง ถ้ามันดีขึ้นก็ถือว่า success แต่ว่าถ้าไม่ดีก็ต้องมานั่งคิดว่ามันเกิดอะไรขึ้น หรือว่าเราซ้อมน้อยไป หรือว่าเรายังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้จริงจังลงลึกหรือเปล่า เพราะว่าการร้องเพลงมันไม่ใช่แค่ร้องให้เพราะแต่มันต้องหาสไตล์ของตัวเอง ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าสไตล์เราคืออะไร
จากวันแรกจนถึงวันนี้เราให้คะแนนการร้องเพลงของเรากี่คะแนน
เต็มสิบหนูให้เลยเจ็ด
เจ็ด
ใช่แปดเก้าสิบเหลือไว้เติม เติมสไตล์เติมใช่
เดี๋ยวไปซื้อคอร์สเพิ่มด้วย
เผื่อเผื่อคอร์สต่อไป
ปี
ยังหายหายกดดันอย่างที่บอสคาดหวังแล้วอยากให้เป็นมา
หายแล้วเพราะว่าหนูบอกทุกคนไปแล้วว่าหนูก็เป็นตัวหนูนี่แหละในแบบที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมองที่เขาเป็นไอดอลได้แบบว่าเราก็ชอบฟังเพลงร้องเพลงเขาร้องได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาที่แบบเพลงที่เข้ากับเสียงเราสไตล์เรามันจะได้เออเขาเรียกว่า สมส่วนกันด้วย
จริงๆคอมเมนต์ด้านลบยังมีผลกับเราเวลาเขาคิดเราขึ้นร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
นิดหน่อย นิดหน่อยค่ะแค่รู้สึกว่าเฮ้ยทำดีก็ไม่เห็นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นไรยังมีคนที่ชมว่าแบบดีขึ้นนะเก่งขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆในองค์กรก็ชมพี่ๆแบบสื่อก็ชม
มันเป็นอารมณ์ไหนนอยหรือว่าเบล
เป็นอารมณ์แค่แบบเฮ้ยอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่เป็นไร
ไม่ได้ฝากบอกเขาไปว่าหนูจะสู้ต่อไปค่ะพี่
อีกแล้ว หนูจะสู้ให้พี่ได้ฟังเสียงไพเราะของหนูต่อไปค่ะ
เอ้ย
ถ้าตอนนี้แสดงว่าเราก็จะไม่กังวลกับการที่แบบว่าเดี๋ยวเราจะต้องแบบเดินสายทัวร์กับ Grand Fest
ไม่กังวลแล้วเพราะว่าหนูเชื่อว่าถ้าหนูได้ไปเรียนร้องเพลงมากขึ้นแล้วก็ฝึกเองที่บ้านเพราะว่าปกติคือหนูจะไม่ค่อยได้ร้องเองที่บ้านอยู่แล้วแหละจะมีแค่แบบฮึมฮึมฮัมฮัมอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือเหมือนต้องเอ่อจริงจังกับมันมากขึ้นเข้าไปอีกเพราะว่าเขาก็มองเราไปในเส้นเส้นทางที่อ่าทั้งนักร้องทั้งนักแสดงอะไรเงี้ยซึ่งก่อนหน้านี้ไม่ได้มีการพูดคุยว่าจะไปในทางไหนดีก็มีงานไหนมารับโอกาสเราก็ทำให้เต็มที่แต่ว่าพอรอบนี้พอเขาบอกว่าเราเขากีดลีทางเราไปอย่างเงี้ยก็เลยแบบโอเคถ้างั้นก็ต้องจริงจังมันมากขึ้นจริงๆ
บอสเอ้ย ถ้าเราถ่ายเรื่องเรื่องเรื่องคดีเป็นไงบ้าง
อ่า รอบหนึ่งค่ะที่ต้องขึ้นขึ้นศาลรอไปถ้าคือหนูก็ไม่สามารถพูดอะไรแบบเยอะแยะได้เพราะหนูก็ไม่ไม่รู้ว่าอันไหนควรพูดอันไหนไม่ควรพูดก็เลยเดี๋ยวรอ พี่เจมส์ทนายเจมส์มาอยู่ด้วยดีกว่า
แต่มันโล่งขึ้นไหม
โล่งมากค่ะโล่งมากที่ที่สดใสขึ้นอาจจะเป็นเพราะเรื่องนี้ด้วยเพราะเราก็เครียดมาแบบโอ้สี่ห้าเดือนแล้วก็จะได้ไหมจะยังไงดีกฎหมายยังไงดีพอเรามาได้เห็นว่าโอเคมีบทลงโทษคดีเป็นแบบนี้เราก็รู้สึกว่าอุ่นใจขึ้นค่ะก็ค่อยๆแบบคลี่คลาย
ยังมีการลงโทษผิดจำเลยใช่ไหม
สี่จำเลยใช่ค่ะ
เออเป็นหกเจ็ดปีเลยเรารู้สึกว่ามันสะสมไหมที่เรา ที่เราเจอ
ก็สะสมกับสิ่งที่เขาทำก็แล้วกันค่ะถือว่าเขาก็ได้รับโทษในสิ่งที่เขาทำไปแต่ความรู้หรือไม่รู้ยังไงก็มีบทลงโทษให้เพราะว่าคุณได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนจริงๆ
อืมอย่างเราเราจะได้คืน
ภาวนาให้ได้คืนภาวนาให้ได้คืนก็ก็อย่างที่บอกว่าเหลืออีกรอบนึงที่ต้องไปสู้ค่ะก็เดี๋ยวเรามาดูว่ารอบนี้จะเป็นยังไง
ต้องยกเลิกตัดสินใช่ไหม
ใช่ ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตก่อนนะอินเสิร์ตก่อน